สวัสดีครับ FC ทุกท่านผมก็ได้กลับมานะจะมาส่งต้นไม้ให้กับท่านที่ สั่งซื้อนะฮะสั่งจองไว้มะขามใบแคระ มือใหม่หลายท่านถามมาเอาไปทำอะไร ก็เอาไปเสียบยอดครับ เอาไปสร้างเสียบตอมะขามเปรี้ยวนะครับ ก็เรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันนะ ชุดนี้ผมก็ทำไว้ประมาณสัก20นะ20ต้นนะส่วนใหญ่จะเป็นต้นใหญ่ จริงๆแล้วผมตอนที่ผมทำนะผมทำกิ่งผมก็ไม่ได้ทำ กะไว้ประมาณสัก30-40 เซนนี่แหละ แต่พอเราทำแล้วเนี่ยมันโตขึ้นเองนะเพราะมันติดอยู่ลำต้นนะมันก็เลยกลายเป็น 70-80 เซนติเมตรบ้างผมก็วัดเป็นเซนติเมตรเพื่อความยุติธรรม นะถ้าอยู่ๆผมจับมาแบ่งปันเลยมันก็ดูไม่ยุติธรรมผมก็เลยวัดเป็นเซนติเมตร นะท่านได้ต้นใหญ่ไปจะปลอดภัยดีกว่า ความปลอดภัยมีอยู่แล้วเพราะว่าผมเคลมให้ทุกกิ่งนะ มีน่าจะมีผมคนเดียวนี่มั้งนะในประเทศไทยที่เคลมกิ่งไม้นะครับ นะเนื่องจากผมก็พอมีแบ่งปันนั่นเองนะครับมีเยอะอยู่ นะถึงไม่เยอะเราก็ทำแทนได้นะครับ ถ้าไม่ทันท่านก็รออย่างต้นนี้90เซน นะครับ ถ้านำไปปลูกเลยก็สามารถขยายพันธุ์ได้หรือเสียบยอดได้นี่คือข้อดีของกิ่งใหญ่ นะผมให้ทุกท่านได้ดูก่อน ส่วนกิ่งเล็ก อันนี้ก็น่าจะกี่เซนดี สมมติว่า50เซน30เซน40เซนเวลาเราไปปลูกมันจะโตช้านะครับ นะแต่ต้องรอสักประมาณหนึ่งฝนนะหนึ่งฝนสองฝนนะไม้ก็จะโตเร็ว มันก็เป็นบางต้นนะบางต้นก็ไม่คิดว่าจะโตก็โต นะโดยเฉพาะถ้าภาคอีสานนะฮะทำสแลนคุมนะ ผมลองปลูกแล้วต้องมีสแลนคุมไม่งั้น ไม้ไม่โตเลยครับนะ อย่างกลุ่มนี้นะบางต้นก็ นะ จองไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมรอส่งท่านที่นัดหมายนะครับผมวันนี้วันที่6ที่7อาจจะส่งไม่ทันวันนี้นะครับทั้งหมดก็อาจจะเป็น6 7 8แล้วแต่นะเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะถ้าใครสนใจก็ทักมานะใครถึงก่อนก็ได้ก่อนนะเป็นชุดๆไปก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมก็พยายามที่จะทำให้ครบ นะทำไปตอบสนองแบ่งปันกันนะสร้างงานไปด้วยกันก็แล้วกันนะครับ